สวัสดีครับพบกับช่อง NVz Channel ครับวันนี้รีวิว unbox กันเช่นเคยนะครับอันนี้ผมซื้อตัว จับ มือถือนะครับ มันไม่แน่ใจว่ามันเป็น support ตัว Xiaomi ได้ยังไงนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าที่ซื้อมาเป็นแบบไหนเนาะกล่องใหญ่มากนะครับ จะปรุงเร็วแล้วก็ภายใน โอ้โห แม่เจ้า อันแค่นี้นะครับ ผมเดาว่ากล่องเขาน่าจะหมดแหละนะครับแต่เขาก็พยายามจัดส่งมาอย่างดีที่สุดเนาะ ร้านนี้ น่าจะเป็นร้านที่น่าโอเคอีกร้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าข้างในเป็นยังไงนะ นี่เลย วันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะนิดนึงนะครับผมถ่ายทำนอกสถานที่นะ นี่นะครับ แพมสวยงามอย่างนี้เลยนะครับกล่องนะ นี่ โอเค ไปกันต่อนะครับ มันเป็นตัว <laughs> อะไรเนี่ย phone holder เหรอ P รุ่น PB05AD หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ มาแกะกล่องกันก่อน เอ้ย โอเค อันนี้ขาจับ อันแรก นี่ขาจับพร้อมยาง นี่จะได้ไม่เป็นรอยนะแฮนด์เราจะได้ไม่เป็นรอย แล้วก็อันนี้นี่ฐานมันนะครับที่จับ ครับ นี่เลย นี่ ขนาดในเว็บเขามีให้นะครับแล้วก็ไปดูกันก่อนนี่ แต่ว่าในคู่มือนี้เขาก็บอกเนาะว่าความกว้างเท่าไหร่แล้วก็วัดมือถือเราก่อนนะครับสูงสุดนี่90มิลเลยนะ9เซน ความสูงนี่เขารองรับเท่าไหร่นะ unlimit ก็คือมันยาวได้สุดอะเพราะว่ามันจับแค่ครึ่งเดียวนะครับแบบนี้เนาะ นี่นะครับ ตัวเนื้องานนี่เป็นพลาสติกนะแล้วก็ผมมองว่ามันเป็นพลาสติกแบบโอเคเลยอะ งานดีนะเห็นไหมแวบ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 เงาเงา และที่สำคัญนี่ครับรุ่นนี้มันมีตัวรองนี่ด้วยร่องยาง มียางอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยทั้งสองด้านเลย แล้วก็มันมีตรงนี้งับแบบ นี่ล็อกอย่างนี้เนาะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เราหมุน มันมีหมุนมันมี อย่างนี้ เสร็จแล้วก็งับปุ๊บ เพื่อไม่ให้แต่ตรงนี้มันหมุนยากอยู่แล้วนะเพราะว่าได้ยินเสียงไหมครับ ประมาณนี้เลยอะนะครับ นะโอเคนะครับ ก็จะได้งานมาเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ ก็มีเส้นยางไว้ไม่ให้มันเป็นรอยอีก แล้วก็ด้านหลังจะยึดยังไงก็คือนี่ตัวนี้นะครับ ก็จะยึดติดอย่างนี้ แต่ต้องหมุนตรงนี้ก่อน ผมมองว่าต้องหมุนก่อน โอเค ลองมาประกอบกันก่อน เพราะที่ผมจะติดตำแหน่งนี้นะครับ หมุนยังไงก่อน จับให้นิ่งๆก่อน แล้วก็หมุน อ๋อ โอเค มันเป็นน็อตอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็สวมเข้าไป ปั๊บ ต้องทิ่มอย่างนี้นะ มันจะมีสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ โอเค อย่างนี้เนาะ เห็นไหมครับ ถ้าเข้าร่องสี่เหลี่ยมด้านล่างแล้วก็หมุนเลยครับ แตะเข้าไปแล้วก็หมุนจนสุดเลยนะครับ แล้วมันก็จะแน่นนะครับ แล้วเราก็เอาไปติดตั้งกันดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนเนาะ นี่นะครับ เราเอามาติดตั้งตรงแฮนด์นะครับ แล้วแต่ใครจะติดตั้งเนาะ แต่ว่าเขาให้ไอ้ตัวนี้มา 3 อันนะครับ เลือกตามขนาดเนาะ สำหรับแฮนด์ใครที่ขนาดเล็กนะครับ ก็ลองไอ้ตรงนี้ครับ 3 อันเลยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ นี่หุ้มเข้าไปนะครับ นี่มันก็จะประมาณอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห สุดจริง มันเผื่อขนาดที่แฮนด์ใหญ่ๆด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยก็ขยับเอานะครับ ประมาณไหนเนาะ ก็แล้วแต่ที่เราจะสะดวกเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็หมุนให้แน่น เดี๋ยวผมหามือถือมาลองใส่ดูก่อนว่าเป็นแบบไหนเนาะ ลองใส่ iPhone 13 นี่ <laughs> iPhone ขนาดเล็กนี่มันแน่นอนอยู่แล้วนะ มันได้เนาะนะครับ แต่สังเกตว่ามันจะมีตัวล็อกฝั่งนี้นะครับ เราก็ดันเข้ามาเนี่ยครับ มันจะแน่นเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้มันดีตรงนี้แหละนะครับ ไอ้นี่ก็แน่นพออยู่แล้วนะ ไม่คายอยู่แล้วนะครับ เวลาจะเอาออกก็นี่เลยฟึบอย่างนี้นะครับ ก็โอเคไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวลองใส่ iPhone 14 ดูนะครับ มาลอง iPhone 14 Pro Max นะครับ ขนาดใหญ่ประมาณนี้นะครับ เราก็สวมได้เหมือนกันนี่นะครับ แล้วก็เราก็ต้องรัดตรงนี้ด้วยฟึบนี่ครับ แน่นมากนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่มั่นใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถติดตั้งแล้วมันดูสวยๆอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวผมให้ดูฟีลลิ่งนะครับ นี่ใหญ่ๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะ โอเคนะผมว่า ยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ลองสั่งซื้อเอามาใช้ดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่โอเคเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ